พ่อคะมื้ออื่นยี่สิบแปดกันยาสิเลือกตั้งแล้วเด้อพ่อเด้อ ลูกสาวผู้นี้ได้ตัดสินใจลงสสแทนพ่อแล้วเด้อ พ่อซอย
ให้ลูกผู้นี้ชนะการเลือกตั้งนะพ่อนะ ให้ลูกได้เป็นสส ให้ลูกได้เป็นผู้แทนได้เฮ็ดงานแทนพ่อ สานต่อสิ่งที่ดีที่พ่อได้เฮ็ดเด้อพ่อเด้อ สิ่งไหนที่พ่อสอนไว้ คิดดีทำดีสิเฮ็ดให้เราสู่ความสำเร็จ ลูกก็จะนำไปแนวทางในชีวิต ต่อไปเด้อค่ะพ่อ ขอให้ลูกชนะเลือกตั้งเด้อพ่อเด้อ เป็นเทวดาปกปักรักษาคุ้มคุ้มครองลูกนำเด้อพ่อ
จั่งใดก็ขอให้พ่อได้ช่วยดลอกดลใจพี่น้องเรา ให้เพิ่นได้ช่วยเลือกค่อยกาเบอร์หนึ่ง พ่อได้รับความเมตตาจั่งใดก็ขอ ให้ทุกคนเขาได้เมตตาลูกนำ แล้วก็ให้ช่วยเขาดลใจเขาให้มาช่วยลูกเราให้ชัยรับชัยชนะ ก็ขอให้ลูกได้รับความอบอุ่นได้รับความเมตตาจากพี่น้องขุนหาญภูสิงห์ทั้งสองอำเภอค่ะลูก
สาธุ
ค่ะ สู้ๆนะลูกนะ สู้ๆสู้ๆค่ะ